มีอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ของดรโจเซฟมอร์ฟีนะคะ คือเขาพูดถึง ปัญหาลูกสะใภ้ ปัญหาแบบว่าเอ่อ พ่อแม่ฝ่ายชายนะคะพ่อแม่ฝ่ายชาย เอ่อ ไม่ชอบคือเป็นแค่แฟนกันอยู่แล้วพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ชอบชอบมายุ่งชอบมาวุ่นวายอะไรเงี้ย แล้วก็คือแน่นอนแหละเวลาที่พ่อแม่ของฝ่ายชายมามายุ่งกับเราแล้วฝ่ายชายไม่ได้ทำอะไรหมายว่าไม่ได้แบบจัดการคือเขาก็คงแบบว่าเขาเป็นตัวกลางเนาะแม่ก็แม่ก็แรง คนนี้ก็แม่คนนี้ก็แฟนใช่ไหมคะ คือเอาง่ายๆคือพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ให้เกียรติ สิ่งที่เขาทำ นะคะเขาเขียนเขาผู้หญิงคนนี้เขาทำคือเขา แสดงถึงความมั่นใจในตัวเองเขาแสดงถึงการ protect ตัวเองนะคะ คือ คือเออ เขาเรียกว่าอะไรนะคือเขาไม่ ไม่ไม่ไม่ยอมให้ให้ฝ่ายให้พ่อแม่ฝ่ายชายมามาว่าเขาอะแต่เขาไม่ได้ตอบโต้กลับนะแต่เขาบอกกับ เอ่อบอกกับแฟนเขาว่าอย่าให้พ่อแม่คุณมา มาว่าฉัน เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าฉัน และฉัน เป็นคนที่ เอ่อรักตัวเอง ฉันไม่ใช่เหมือนที่พ่อแม่คุณมองดังนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าฉัน ฉันรักคุณแต่คุณก็ต้องให้เกียรติฉันด้วยคือเขาพูดกับแฟนเขาแบบตรงๆค่ะเขาไม่ได้ไปไปแบบไปวิจารณ์กับแม่ของเขานะแต่เหมือนเขาเขายืนให้กับตัวเองอะแล้วผู้แล้วผู้ชายที่เป็นแฟนเขาก็รับถึงพลังของ ความมั่นใจของผู้หญิงคนนั้นที่เขาเคารพตัวเองอะ คือแน่นอนว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้เมเมบอกเลยว่า ผู้ชายเอง ผู้ชายที่เป็นตัวกลางเองก็ต้องสตรองนะก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรทูตสัมพันธไมตรีนะไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆให้แม่ผัวลูกสะใภ้ตบตีกันไม่ใช่พ่อตัวตัวกลางอ่ะก็จะต้องแบบพูดใช่ไหมก็จะต้องบอกว่าเออเนี่ยเขาก็ดีอย่างกูอย่างนี้นะแม่แม่ก็อย่าไปว่าเขาเขาก็ต้องแบบว่าเป็นตัวกลางให้ให้สงบศึกไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆให้แบบทั้งสองฝ่ายตบตีกันอะไรอย่างเงี้ยไหมดังนั้นตัวกลางก็ต้องสำคัญต้องสตรองเหมือนกันแล้วเราก็ต้องสตรองว่าอย่ามาล้ำเส้นฉันฉันจะไม่เข้าฉันจะไม่หาแม่คุณอีกถ้าแม่คุณเป็นแบบนี้ฉันไม่เข้าหานะฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้ฉันไม่สนฉันไม่สนหรอก ฉันไม่สนคือถ้าแม่แม่แม่สามีแม่งแรงอ่ะนึกออกไหมเราจะไปแบบเออรักค่ะคุณแม่รักแม่เขาก็เขาก็ไม่รักอ่ะคือเขาแบบเขาไม่เปิดรับแล้วอ่ะเราก็ โอเคต่างคนต่างอยู่แล้วกัน ฉันก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกันคือไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพนะแต่ว่า ผู้ใหญ่ทำตัวไม่ไม่น่ารักเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ให้เกียรติเราเช่นกันถูกไหมคะเราก็รักลูกลูกชายเขานะแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็ต้องให้เกียรติเราถูกไหมดังนั้นเนี่ยแบบว่าเอางั้นอยู่กันคนละที่คนละทางแล้วกันก็ไม่ได้ยุ่งกันนะคะให้ความรักมันเดินไม่ให้เวลาพิสูจน์กันแล้วกันว่าฉันรักลูกชายคุณได้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ประมาณเนี้ยคือแบบนี่เป็นสื่อเป็นหนังสือจิตวิทยานะเป็นหนังสือแบบจิตวิญญาณนะจิตวิญญาณเลยนะ เขาพูดถึงพลังแห่งพระเจ้าพลังแห่งความมั่นใจนะคะ คือตอนแรกไม่อ่านแล้วใช่เหรอวะนึกออกไหมคือ ในจิตวิทยาบางคนอาจจะต้องเออเราต้องเข้าหาผู้ใหญ่เราต้องเป็นคนที่น่ารัก เราต้องเป็นคนนอบน้อมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝั่งนั้นแบบมันล้ำเส้นเกินอ่ะนึกออกไหมเข้าใจไหมคำว่าล้ำเส้นเกินคือแบบว่า เออไม่ได้ดูดำดูดีเราเลยแล้วก็พูดเราเสียหายโดยที่เราไม่รู้จักเราคือห่วงลูกชายสุดลูกชายคือแม่งประเสริฐมากเลยบอกลูกชายคือแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยเหรอไม่เคยผ่านผู้หญิงมาเลยเหรอผู้ลูกผู้ชายของคุณนี่คือแบบว่าอยู่บนหิ้งเลยเหรอแตะต้องไม่ได้เลยเหรอคือประมาณนั้นน่ะคือแบบว่าเออแม่สามีคือประมาณนั้นน่ะคือความจริงอ่ะ แม่สามีก็ต้องมีสตินะว่า ลูกลูกคุณก็โตแล้วเขาก็ต้องเลือกชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้เข้าใจป่ะคือมันแบบคือเรื่องแบบ เรื่องจิตวิญญาณเลยนะคือหนังสือเล่มนี้พูดถึงจิตวิญญาณนะแต่แบบพูดเรื่องนี้แรงพอสมควรหมายถึงว่า ทำให้เราตื่นเรื่องของความมั่นใจว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องอ่อนเพื่อที่เราจะแบบลดคุณค่าตัวเองหรอเราก็ต้องเคารพตัวเองในเมื่อคนอื่นเขาไม่เคารพเราก็ต้องโปรเทคเองหลังจากนั้นนะแม่สามีของแม่ว่าที่สามีก็คือแบบว่าไม่กล้าก้าวก้าวก่ายผู้หญิงคนนี้เลยนะแบบว่านางยื่นคำขาดแล้วไม่ต้องมาที่บ้านไม่ต้องมาหาลูกชายคุณไม่ต้องมาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องพูดถึงฉันจะไม่พูดถึงคุณ ฉันฉันจะพูดถึงคุณ ถึงผู้ใหญ่เฉพาะผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติฉันเท่านั้นแล้วฉันไม่เคยก้าวก่ายคุณอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหลังจากนั้นเปลี่ยนเลยค่ะความคิดของพ่อแม่ฝ่ายชายคือเปลี่ยนเลยค่ะ คือเราก็เลิศอ่ะ เออนึกออกไหมถ้าเกิดว่าลูกชายคุณดีจริงคุณจะต้องมาโปรเทคลูกชายคุณทำไมอ่ะคุณต้องให้เขาแบบเป็นผู้แล้วผู้ชายก็ต้องแมนนะเอาจริงอ่ะ พอดูในเรื่องนี้มันมีหลายซับหลายซ้อนมากหมายถึงว่า ลูกผู้ชายคุณเองแม่งแม่งก็ต้องอย่าเป็นลูกแง่ เข้าใจปะลูกชายคุณเองก็ต้องอย่าเป็นลูกแง่นะ คุณเคยได้ฟัง คำภาษิตนี้ไหมว่า ภรรยา แต่งเข้าก็คือคนนอก คุณเคยได้ยินไหมเอ่อผู้หญิงภรรยาแต่งเข้าก็คือคนนอกยังไงเขาก็คือคนนอก ยังไงครอบครัวเลือดก็ต้องข้นกว่าน้ำมันมีข้อมันมี เอ่อแม่ที่สอนลูกชายแบบนี้ แล้วคุณคิดดูว่าแม่ที่สอนลูกชายแบบนี้ มันโคตรไม่ให้เกียรติลูกผู้หญิงเลยอะ ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่เลือดสายเลือดของลูกของคุณหรือว่าอยู่ในครอบครัวของคุณ แต่เราก็คือภรรยาที่มีลูก มีหลานให้คุณ คุณจะมองเราคือเมื่อไหร่ที่ผู้ชายมีทัศนคติว่า ภรรยาคือคนนอกนะ จบนะ เกมนะเกมแล้วแล้วผู้ชายคนนี้คือจะแบบว่าจะปฏิบัติตัวแบบเราไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เกียรติภรรยาเลยเขาจะเอาแบบครอบครัวเขาเป็นที่หนึ่งเขาก็จะยกย่องครอบครัวเขาเขาก็จะไม่สนใจภรรยาสิ่งที่แม่สามีควรสอน ลูกชายไม่ใช่ว่า ภรรยาคือคนนอก เขาควรจะให้ บอกว่าภรรยาของเขาคือลูกอีกคนหนึ่งของเขาถูกไหม เนี่ยเอ่อ เอ่อเมียเมียของลูกชายก็คืออีกลูกอีกคนนึงดูแลเขาเขาเป็นคนในครอบครัวเขาไม่ควรสอนว่าภรรยาคือคนนอกเพราะมันเหมือนปลูกฝังว่าให้ สามีไม่ให้เกียรติภรรยา ยังไงครอบครัวก็เป็นที่หนึ่งมันทำไมต้องแยกวะถูกไหมทำไมต้องแบบว่าพ่อเป็นที่หนึ่งทำไมภรรยาเป็นที่สองวะทำไมต้องแยกวะถูกไหมมันก็จะทำให้แบบความสัมพันธ์แม่งยิ่งแต่แบบ คุกรุ่นไปอีกอ่ะเออมันเรื่องเซนซิทีฟนะแต่ว่าลองดูในแกะใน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 รากของมันมันคือการไม่เคารพมันคือการไม่เคารพตัวเองนะคะ นะคะเมว่า เมว่าสำคัญอะเราถ้าเราเคารพตัวเองเราวางตัวดีถูกแล้วก็ คือต่อให้คนไม่ชอบเราคือเมย์จะบอกเลยนะไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ให้คนอื่นชอบเราอะ เราก็เป็นของเราแบบนี้แล้วก็วางตัวของเราแบบนี้คือคนที่พยายามจะให้คนอื่นชอบอะ มันจะต้องแบบลดตัวเองมากมันจะต้องแบบพยายาม แบบว่าเข้าหาคนอื่นมากพยายามตอแหลมากอะแต่ว่าถ้าเราเป็นตัวเองเราเป็นของเราแบบเนี้ยเราน่ารักเรา เออเบื้องหลังเบื้องหน้าเราเหมือนกันเราแบบว่าเป็นคนจริงใจไหมว่าตรงนี้คนสัมผัสได้นะ คนสัมผัสได้คนอื่นเขาก็เห็นเราก็พูดเหมือนกันว่าเราคิดแบบนี้เราไม่ได้เป็นคนแบบว่าหน้าไหว้หลังหลอกอะเคยเจอไหมดีทำตัวดีกับเรามากแต่หลังเรานับรับ หลังเรานินทาเรามีเยอะมากในสังคมก็คือเขาไม่เคารพตัวเองอะ เขาพยายามทำตัวให้เป็นคนน่ารัก แต่ แต่เขาไม่รู้ว่า เขาเองกำลังลดตัวเองลดคุณค่าตัวเองแล้วเขาก็ไม่เป็นตัวเองนะคะ ผู้ใหญ่ก็ควรจะให้เกียรติเราเนาะมันเป็นสิ่งสำคัญเราก็ให้เกียรติเขาเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรแต่มาถึงมาตั้งแง่เราก่อนเราก็ไม่ไหวนะไม่รู้จักเราเลยมาตั้งแง่เราอะไรประมาณนี้เราก็ต้อง เนาะเออต่างคนต่างอยู่เหอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณก็จะเห็นความตั้งใจของเราอะไรประมาณนี้เนาะ ลูกแง่แหละไม่ว่าผู้ชายที่แบบว่าแม่ห่วงเกินลูกแง่นึกออกมา เออกลัวเลือกภรรยาไม่ดีอะไรเงี้ย control แม่คะแม่จะอยู่กับเขาจนถึงอายุเออ เจ็ดสิบแปดสิบเลยเหรอคะแม่จะไม่ปล่อยเลยเหรอคะอายุเขาก็สามสิบแล้วนะคะแม่จะไม่ปล่อยลูกชายคุณแม่เลยเหรอคะให้เขาโตเป็นผู้ชายเลยเหรอคะนะคะ ถ้าถ้า LADYMAY เจอแบบนี้นะคะ LADYMAY เลือกแม่สามีก่อนนะคะถ้าแม่สามีไม่ไหวก็คือสวัสดีค่ะนะคะ ฉันก็ไม่ทนเนาะเออ ฉันจะเอาลูกแง่มาในชีวิตของฉันทำไมอ่ะ ในเมื่อชีวิตฉันก็เลิศอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหมคะ